ต่อหน้าเธอบอกรักฉันแต่ลับหลังเธอไปบอกรักเขาคำว่ารักที่พูดกับฉันมันก็แค่เรื่องหลอกชั่วคราว You said you love me, but it's all a lie. ต่อหน้าคือรักแต่ข้างหลังคือ goodbye ฉันเคยคิดว่าเธอคือ destiny แต่กลายเป็นเพียงบทเรียนที่หลอกหลอนฉันทุกที เธอมากับรอยยิ้มทำให้ฉันเชื่อ แต่หัวใจเธอแบ่งครึ่งให้เขาอีกเรื่อยๆ เธอพูดคำว่า love like it's nothing new ใช้มันกับฉันและกับเขาได้เหมือนกันทุกสัมผัสที่เคยจริง ตอนนี้มันจาง ฉันแค่คนลำดับสองในเรื่องเล่าของเธอเท่านั้น Tell me why you gotta play with my heart ทำไมต้องหลอกให้หวังแล้วพังทุก part Love ain't real if you share it twice รักที่โกหกมันคือ broken ties. I ain't blind, I just played along คิดว่าเธอรัก but I got it wrong เธอทำให้ฉันคือ one and only แต่ลับหลังมีเขา damn your phone ทุกคำหวานเธอแค่ whisper in my ear ตอนนี้มันกลายเป็น poison that I fear เธอใช้คำว่ารักเป็นของตายจากใครแต่ใคร but still look in my eye เจ็บยิ่งกว่าเจ็บคือโดนหลอกซ้ำเหมือนคนโง่ที่ยอม every time I give you trust but you broke it fast ความจริงที่เห็นมันเจ็บเกินรับเธอเป็นนักแสดงในดราม่าที่เจ็บฉันคือคนดูที่ต้องฝืนความเศร้าเก็บต่อหน้าคือ angel behind your snake รักของเธอมัน fake, all I feel is ache. Now I'm done with the lies you make หมดเวลาและที่ใจต้อง stay. I'll burn your name on my broken soul. Love ของเธอไม่เหลือค่าให้ hold ฉันยังทนอยู่ตรงนี้ทั้งที่รู้ว่าเจ็บ เพราะยังโง่เก็บความรักที่เธอไม่เคยจะเก็บ เธอใช้ฉันเป็นฉากให้คนอื่นเห็นว่าใช่ แต่ความจริงในเงามืดเธอมีเขาข้างใน I try to believe but the truth too clear ภาพเธอกับเขายังวนในหัว every year มันโดนตบหน้าด้วยคำว่ารักที่เธอแบ่งครึ่งครึ่งๆไปไม่เหลือค่าพอจะพักดี ต่อหน้าเธอบอกรักฉันแต่ลับหลังเธอไปบอกรักเขาคำว่ารักที่พูดกับฉันมันก็แค่เรื่องหลอกชั่วคราว You said you love me but it's all a lie. ต่อหน้าคือรักแต่ข้างหลังคือ goodbye ต่อหน้าเธอบอกรักฉัน แต่ฉันไม่เชื่ออีกแล้วเพราะลับหลังเธอมีเขาเรื่องมันชัดเจนอยู่แล้ว Love is over, I can't hold on สุดท้ายฉันต้องยอม move on.